วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ อันนี้ Minecraft มือโทรศัพท์ ไทเดียนไม่เกี่ยว มาทุบ โอ้ยอย่า ทุบนี่ออกแป๊บ ออกไปให้หมด
อะไรวะ เฮ้ย ไม่ใช่เกม
คือ Minecraft วันนี้คือวันสู้กับ Ender Dragon ไม่ได้นะ งั้นเราจะมาจบด้วยวิเทอร์ ไปที่โต๊ะครับ เอ๊ะ ยังไงวะ กูลืม ฮะ กูก็งงเหมือนกัน กูยังไม่เคยเล่น Minecraft
ไอ้ ทำไมวะ
โอเค
ถามไม่
สติ๊ก ครับโต๊ะครับก่อน
ทำไม่มันทำอะไรวะ
ไม่พอใช่ไหม จะมืดแล้ว
Let me dance for you.
แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้แค่มันเร็วจังวะ อะไรอ่ะ ไอ้แค่มาเร็วเกินไปแล้วสัส อะไรวะ เร็วเกิน
โอ้เหี้ย กูจะตายไหม กูไม่เคยเล่น Minecraft ซะด้วย กูระแวง กูระแวงอะไร กูระแวง creeper โอ้จีด creeper อุ้ยมีซอมบี้น้ำด้วยอันตรายแล้วแหละแบบนี้ เอ้ย ว่ะฮะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว ไอ้ ซอมบี้นาย what the help me อะฮะ what อ๋อมาเปิดอ่ะ หัว ที่นี่ที่ไหน เอ้า ไทเดียน
อะไรอะไรเฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอเคสรุปคือ กูไม่เล่นแล้วงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันบาย เอ้ย